สวัสดีครับอีกแล้วพาอีโชว์มาแล้วครับวันนี้มาบ้านเพื่อนครับ เพื่อนย่างคอหมูย่างเลี้ยงครับผม ไหน ไฟโกโก้เลยครับไฟโกโก้อุ้ยมีไฟลุกมีไฟลุก แล้วก็นี่ครับนี่ครับที่หมักอยู่ครับ แล้วก็นี่ครับ
เฮ้ยมาดูช่างดูดูก่อน
นี่ครับ นี่ น้ำน้ำน้ำจิ้มแจ่วครับ น้ำจิ้มแจ่วภาคอีสานแต่คนไทยทำครับไม่รู้จะกินได้ป่ะไม่รู้ <laughs> ไปตามสภาพครับผม นะอันนี้อันนี้เชฟย่างครับเชฟเชฟ เชฟว่าจะหน้ามุ้ยๆหน่อยเพราะเมียไม่ให้ไปบ้าน เมียบอกบอกเมียบอกว่าให้ไปใช้เงินหมื่น
เฮ้ยเอามานี่ด้วยระวังมันเนี่ย
อยู่ที่บ้าน นะครับ
แน่ มานี่ด้วย
อ๋อนี่พ่อเชฟครับ นี่นี่นี่พ่อเชฟครับอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วครับเนี่ย อันนี้ครับที่ว่าที่ว่าเอ่อที่ว่าอะไรนะอะไรนะทาง อะไรนะที่ว่า
เจ็ดสิบหก
ต้มต้มไอ้นี่ครับต้มไอ้ต้มยำพวงไข่เลยนี่ครับตัวจริงครับเนี่ยครับเนี่ยนั่งนั่งอยู่เนี่ยครับใช่เลยครับ เนี่ยครับ
หล่อไม่ใช่น้อยนะ
นี่ <laughs> ครับไฟลุกแล้วครับไฟลุกแล้ว มันยังไม่กลับเลยครับไฟลุกแล้ว
ยกออกที่ไม่อร่อย
<laughs> จะได้กินไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไว้อย่างนี้นะ
พอแล้ว
พอแล้วมั้ง
ออกเลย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 หั่นเลย
เอาเลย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 เอาเอาเอาเลยเออ
เดี๋ยวเหม็น
พอไฟมันลุกเกิน
เอานี่ออกเลย
อืมอ่ะไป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 
หั่นเลย
อ่านี่ครับนี่ครับหั่นแล้วครับกำลังจะหั่นแล้วครับผม
จะอร่อยเนี่ยตัวนี้
นี่ คอหมูย่างครับอือแจมโบ๊ะเอาดิหั่นดิ
กุ้งก็มีหอยก็มีไม่เอาจะกินหมูย่างเนี่ย
หั่นดิหั่นดิหั่นหั่นเลย หั่นเลยนี่จานพร้อมครับ
แขกมาจากพระประแดงนี่ล้าจะกินหมูย่าง
จานพร้อม หั่นชิ้นใหญ่หน่อย
โอ้แล้ว
หั่นชิ้นใหญ่หน่อย
อืมทิ้งขนาดนั้นมึงจะไปกินบ้าแล้วเต็มปากเต็มคำ
นี่ครับนี่ครับเป็นไง เขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะ
ซอยจุ
ภาษาอังกฤษบ้านป้าเรียกซอยโจ อะไร มีเดียมมีเดียม
โอ้มีเนียมมีเนียม
เออ medium rare
มีเนียมมีเนียม
มีเบี้ยวเหรอ
เออ medium rare ครับผม นี่ครับนี่ภาษาอังกฤษเรียกซอยซอยซอยจุมันเอามาจากไหน
งานการไม่ทำไม่หา
งานการไม่ทำนั่งเล่นแต่ TikTok เป็นไงครับสีสันใช้ได้ไหมครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยฟันโกโก้เลยครับ
เมียก็ไม่มีเล่น
นี่ครับนี่เป็นไงครับ
ฮะ
นี่ครับลองเลยครับชิ้นแรกผม สุดยอด
มาอยู่ที่นี่ผู้ชายล้วนๆ
ลองเลยครับนี่ครับเดี๋ยวก่อนนะครับโอ้ยร้อน
ร้อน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 
ร้อนจริง
ก็ออกจากไฟไม่หรอก
นี่ครับนี่จิ้มจิ้มจิ้ม
ขึ้นใหม่ๆเฮ้ย
ใช่เอาฮะ
ไฟหมด
เป็นไงครับ ว่า คืออะไร
อร่อย
อ๋ออร่อย <laughs> อ๋อนี่ตบปากนี่คืออร่อย
อร่อย
อ๋อเดี๋ยวทำบ้างทำบ้างนี่ครับ
มาอร่อยนะไงพริกไทยเท่าไหร่
นี่ครับ นี่นี่นี่เป็นไง
พริกไทยเกลือกระเทียม
นี่น้ำมัน น้ำมันตกตกเลยครับ น้ำมันตกเลย
อร่อยอร่อย
เอาละครับ ผมมากแล้วครับ
ไฟมันแรงเดี๋ยวให้มันอ่อน
เอาสเต็กไปแล้วก็ไม่ยอมครับผม
วางไปสิ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ อืม
มันพริกกับมิกมันพริกอะ
กินเนี้ย นะ
อร่อย
อือหือ